หลายคนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะบ่อยนะคะ ปัสสาวะขัด ปัสสาวะกระปิดกระปอย กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง จนลุกลามไปถึงเรื่องของกรวยไตอักเสบเนี่ยนะคะ แนะนำให้ทาน Falisia นะคะ คือหนึ่งเลยเขาจะเข้าไปขับล้างนะคะ ไปดีท็อกพิษต่างๆ ตะกอนต่างๆ รวมถึงเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ ที่มันขวางการทำงานของระบบกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ย เขาจะดีท็อกออกนะคะ แล้วก็เติมเพิ่มประสิทธิภาพบำรุงถึงระดับเซลล์นะคะ ทำให้นะคะ หนึ่ง ระบบปัสสาวะเราจะดีขึ้นคล่องขึ้น การอักเสบจะหายไปนะคะ แล้วก็ระบบเซลล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซลล์ของกระเพาะปัสสาวะที่จะกักเก็บน้ำอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงระบบหูรูดด้วยก็จะแข็งแรงขึ้น ทำให้ปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ดหายไปได้นะคะ ช่วงที่กิน Falisia แนะนำนะคะ ถ้าใครที่มีอาการเป็นเยอะเป็นมากถึงขั้นกลั้นปัสสาวะไม่อยู่แล้วเนี่ย หรือว่าปัสสาวะออกมาเป็นเลือดเจ็บแสบขัดให้กินครั้งละ สอง เม็ดเช้า สอง เม็ดเย็นได้เลยนะคะ มันก็จะช่วยเรื่องการเห็นผลได้ดีขึ้น และแน่นอนว่าถ้ากินอาหารเสริมนะคะ กินสมุนไพรเนี่ย เราต้องจิบน้ำบ่อยๆนะคะ กินน้ำจิบน้ำบ่อยๆ จิบน้ำทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะ มันจะได้เพื่อเป็นการเร่งให้กระบวนการการทำงานของยาเนี่ยค่ะ มันดีได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อควรระวังระหว่างทาน Falisia ก็คืออยากให้งดพวกเครื่องดื่มที่เป็นคาเฟอีนนะคะ ที่มันไปเร่งกระบวนการการทำงานของไตนะคะ เร่งการทำงานของระบบกระเพาะปัสสาวะเนี่ยค่ะ คาเฟอีนก็ชากาแฟนะ อันนี้คือให้งดได้จะดีมากนะคะ แล้วก็พวกเรื่องอาหารการกิน อย่าลืมว่าทุกวันนี้นะคะ คนเราป่วยเพราะการกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การกินก็ต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะ ให้งดในเรื่องของพวกของหมักของดองนะคะ ขนมจีน ส้มตำปลาร้าอย่างเงี้ยนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยง และที่หลายเคสที่เราเจอเรียกว่าถ้าโทรกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรึกษาเนี่ย เราจะพบเลยว่าเรื่องของการทานพวกหน่อไม้ หน่อไม้ดองเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลในเรื่องนี้เช่นกันนะคะ ในช่วงอายุหนึ่งมันอาจจะทานได้ มันอาจจะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเมื่อร่างกายมันเสื่อมโทรมไป ภูมิคุ้มกันมันบกพร่องไปนะคะ อาหารที่เราเคยกินมันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ หรือว่ามีผลดีกับร่างกายเราเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มสังเกตตัวเองด้วยนะว่าอะไรที่ทานแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลดีกับร่างกาย อันนั้นก็ให้หยุดนะคะ แล้วก็เลือกทานแต่ของที่สดสะอาดปรุงสุกนะคะ แล้วก็เลี่ยงการทานพวกของปรุงแต่งต่างๆนะคะ ของสำเร็จรูปของแช่แข็งอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องงดนะคะ